ชุดแต่งเหล็กรอบคันนะคะ กับรถสีเหลืองคันนี้นะ กับตัว WildTrak ค่ะพี่ค่ะขับเคลื่อน4ล้อนะคะ ในราคา 1,329,000 บาท และเป็นธีมสีเหลืองทองรอบคันด้วยเดี๋ยวเรามาชมกับคันนี้กันค่ะพี่ อย่างที่บอกไปค่ะ เป็นตัว Ford Ranger Next Gen นะคะ ตัว WildTrak ขับเคลื่อน4ล้อค่ะ กับเกียร์ 10 สปีดนะคะ เป็นเครื่อง Bi-Turbo ด้วยค่ะพี่ค่ะ ในราคา 1,329,000 บาท ราคานี้ยังไม่รวมแต่งนะคะพี่ เพราะว่าชุดแต่งคันนี้ก็ราคาแบบว่า แอบใช้ได้อยู่เลย แต่ว่าสำหรับพี่ๆท่านไหนนะอยากแต่งแบบคันนี้นะคะ อยากได้ไอเดียการแต่งแบบนี้นะ มาดูกันดีกว่าว่ามีการแต่งอะไรเพิ่มเติมในรถ1คันนี้กันบ้างนะคะ เริ่มจากด้านบนกันเลยดีกว่าที่เห็นกว้างๆใหญ่ๆคันนี้นะคะ อันนี้เป็นสกูปค่ะพี่เขาเรียกว่าสกูปทรงฟิตนะคะ จะเป็นสกูปหน้ากว้าง สังเกตว่ากินพื้นที่ตัวกระโปรงนะค่อนข้างเรียกว่าเกิน 80% เลยนะคะ แล้วก็สามารถที่จะเล่นทำสีแบบคันนี้ได้ด้วยนะ ก็คือทำสีเดียวกับตัวรถค่ะพี่ แล้วก็มีการเล่นตัดด้วยสีดำเงา และตัวม้ามัสแตงนะ ตัวนี้เลือกได้ว่าจะม้ากระทิงหรือแรดนะคะ ก็ทำสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ตัดมากับตัวกระจังค่ะ กระจังอันนี้เป็นกระจังชุด Victor นะ กระจังหน้ากว้างนะคะสำหรับพี่ๆที่อาจจะเบื่อตัว FORD กันแล้ว ดูตัวนี้เป็นทางเลือกได้ค่ะ ไฟ mini light ยังคงเลือกโทนสีได้เหมือนเดิม และมีเพิ่มเติมคือไฟ2ฝั่งนะคะ ฝั่งละ2ดวงตัวนี้มีไฟติดขึ้นมาด้วยนะคะ สวยงามมากๆด้วยนะคะ ตำแหน่งพวกเซ็นเซอร์ทุกอย่างเขายังอยู่เหมือนเดิมนะคะ กับชุดแต่งเหล็กตัวนี้เป็นของแบรนด์ Hamer ค่ะพี่ สังเกตว่ามีการเล่นสีด้วยนะคะ อย่างที่บอกไปทำสีได้ค่ะพี่ สมมุติว่าพี่มีสีที่เป็นมงคลของพี่เนาะ พี่ก็สามารถทำสีแบบนี้ได้เลยนะคะ สวยงามมากๆ เป็นชุดแต่ง King Series ค่ะ King Series ตัวนี้ปกติจะมีกันแคร้งเพิ่มมาให้ด้วยนะคะ แล้วก็เป็นชุดแต่งที่ดูดีและมีความแข็งแรงมากๆนะคะ ด้านข้างค่ะ คิ้วซุ้มล้อก็จะเป็นแบบทรงเรียบนะคะอันนี้ทำสีดำเงาค่ะพี่ค่ะ รับกับช่วงล้อช่วงล่างที่แสนจะโหดมากๆเลยนะ ตัวนี้ค่ะเป็นแม็กของ Oasis นะคะ แบบทรงอเมริกันตัดขอบด้วยสีเงินค่ะสำหรับล้อเนี่ยเป็นยาง Amp นะพี่นะ ยาง Amp นะคะ ซีรีส์ยางจะเป็นตัว 33 คูณ 12.5 R 22 ไซส์ใหญ่ๆ โตๆเลย ยาง Amp เขาก็จะเป็นยางที่ได้รับการการันตีอยู่แล้วนะคะ ในเรื่องของคุณภาพ จะเป็นยาง all terrain นะคะ ก็คือวิ่งได้ทุกสภาพถนนเลยนะคะ และมีการยกค่ะ อันนี้ใส่ชุดยกเรียบร้อยนะคะ ก็เป็นหน้า 3 นิ้วหลัง 2 นิ้ว แล้วก็เปลี่ยนปีกนกปรับองศา ลูกหมากกันโคลงเรียบร้อยแล้วที่สำคัญนะคะ มีการใส่ตัวซับแทงปรับ 8 ระดับนะคะ ตัวนี้ปรับความนุ่มความแข็งได้เลยนะคะ แล้วแต่การวิ่งได้เลยพี่ วิ่งบนเขานะคะ หรือต้องการที่จะวิ่งแบบทางโค้งเนี่ยก็ปรับตรงนี้ได้เลยเพื่อ support กับการเขาเรียกว่าสมรรถนะของตัวรถนั่นเองนะคะ ถัดมาค่ะ ด้านบนนะปกติรุ่น WildTrak จะมีราวหลังคาและ roll bar แถมมาให้ด้วยนะคะอันนี้เราทำสีค่ะพี่ทำให้เป็นสีดำเงานะรับกับตัวเขาเรียกว่าธีมของตัวรถนั่นเองค่ะ แอบดูภายในกันนิดนึงดีกว่า สำหรับรุ่น WildTrak นะเขามีเอกลักษณ์อยู่แล้วนะสำหรับตัว การเดินด้ายนะด้วยด้ายสีเหลืองส้มนั่นเองค่ะ สวยงามมากๆเลย เดินตั้งแต่ตัวประตูซ้ายไปถึงประตูขวานะผ่านตัวคอนโซลค่ะ พวงมาลัยก็มีนะคะ รวมถึงตัวเบาะด้วย ซึ่งตัวเบาะนี้นะคะ จะมีการประทับคำว่า WildTrak ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ที่สำคัญนะขับเคลื่อน4ล้อค่ะ ต้องมีตัว Drive Mode นะคะ ในการปรับโหมดการขับขี่ได้เลยนะคะ แล้วก็มีเบรกมือไฟฟ้าค่ะ แล้วก็ Wireless Charge ด้วยนะคะสำคัญคือภายในหน้าจอกลางนะคะ ตัวนี้ได้ที่ 12 นิ้วค่ะ แล้วก็มีไฟตกแต่งภายในด้วยเนาะอันนี้เราจะเห็นในยามค่ำคืนนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าทั้งคู่หน้านะพี่นะ ถัดมาค่ะ อันนี้จุดเล็กๆ นี่คือเราไม่มองข้ามนะคะ ลูกค้าอยากได้เป็นโทนสีทองก็ได้จัดเต็มค่ะ เบ้าด้านในเป็นสีดำแต่ตัดตัวนี้นะคะ ก็คือเป็นสีทองแบบสวยๆเลยนะคะ แบบนี้ สวยไหมคะพี่ ถ้าสวยสามารถแคปบอกอาชีกับตั้มได้เลยนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยดูดีๆนะพี่ตัวนี้จะมีการตกแต่งด้วยตัวกาบนะคะ แก้มข้างเพิ่มเติมด้วยเป็นของตัว Victor มันจะทำให้ตัวรถเนี่ยดูมีความกว้างขึ้นด้วยที่สำคัญเป็นการ safe ด้วยนะคะ เวลาหินดีดอะไรเงี้ยก็ safe ป้องกันตัวนี้ได้ด้วยนะตัวรถนะคะ แล้วก็บันไดข้างเนี่ยเป็นบันไดเหล็กค่ะ ของแบรนด์ Hamer เช่นกันเป็นรุ่น Shadow นะคะพี่อาจจะเห็นแบบที่เป็นรุ่นเพิ่มความหยาบบ่อยนะ ตัวนี้เป็นแบบไม่มีความหยาบสามารถเพิ่มเติมได้ แล้วก็เล่นสีค่ะทำสีได้หมดเลยนะคะ บอกแล้วว่าทำได้ตามสั่งทุกอย่างนะคะ อย่างที่บอกไปว่าตัวนี้นะคะ มีการเก็บสีเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนตัวราวหลังคาด้านบนเนาะก็เรียกว่าเก็บให้ละเอียดนะคะ ไม่พลาดแม้แต่จุดเดียวเลยนะคะ สำหรับด้านหลังค่ะ ไฟท้ายเป็นตัว Full LED นะคะ เรียกว่าสวยงาม แล้วก็เติมข้อฝาท้ายตัวนี้แบบเว้นโลโก้ Ford ไว้นะพี่นะ แล้วก็ตัดค่ะอักษรทำให้เป็นสีทองไปเลยนะคะ แล้วก็ตัวพื้นเนี่ยทำเป็นสีดำเงานะคะ รวมถึงอะคริลิกด้วยตัวนี้ก็เล่นสีดำเงาเช่นกัน จัดเต็มตั้งแต่ด้านหน้ายันท้ายจริง ๆ ค่ะ ปิดท้ายค่ะตัวนี้นะคะกันชนนะคะเป็นกันชนเหล็กของแบรนด์ Hamer ในรุ่นของตัว Nova นะคะตัวนี้มีความแข็งแรงมากๆ เพิ่ม accessory ได้เลยนะคะ ตัวนี้เขารองรับไว้พร้อมเรียบร้อยแล้ว แล้วก็มีในส่วนของตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นหูลากจูงสีเหลืองทองนะคะ เพิ่มเติมมาด้วยเนาะอ่ะอันนี้นะเรียกว่าเป็นน้ำจิ้มนิดหน่อยนะคะที่รถของเรานะคะมีในฟอร์ดเกษตรนวมินทร์สำหรับพี่ๆท่านไหนนะคะ อยากได้รถหน้าตาแบบนี้นะไอเดียแบบนี้หรือแต่งแบบอื่นก็ได้นะคะ ติดต่อมาได้เลยค่ะที่ตามกับชีนะคะ ที่เบอร์ 062 ค่ะ 229 2544 นะ อันนี้เป็นเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ปรึกษาได้หมดเลยนะคะไม่ว่าเป็นการจัดไฟแนนซ์นะคะ การออกรถ หรือพี่ๆออกรถไปแล้ว อยากเข้ามาแต่งรถเพิ่มเติมทำได้เช่นกันค่ะ เพียงแค่ติดต่อตั้มกับชีเท่านั้นเอง ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ